ฟังนะ ดูเรื่องเดียวกันตัวเลือกนั้นครอบคลุมดูเรื่องเดียว ตัวเลือกนั้นครอบ ดูเรื่อง ตัวเลือกนั้น อ่าสำคัญดูเรื่องเดียวกันแล้วก็ตัวเลือกนั้นจะต้องครอบคลุม ขอนิดเดียวที่รักโลก ข้อนี้ถ้าหนูทำได้นะ ไม่ต้องกลัวเรื่องการอ่านจับใจความแล้วหลักการนี้ใช้ได้เสมอ ครูให้หนูทายให้หนูหา ข้อความเนี้ย เขากล่าวถึง ดาวเคราะห์ลอยอิสระ มีทั้งหมดกี่จุดในข้อความนี้ ให้เวลา สี่สิบห้าวินาทีตามข้อสอบจริงเลยอ่ะเร็วลุยกี่ที่ลูกค้ากี่ที่ แต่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 เอาคำที่มีความหมายไปถึงดาวเคราะห์ลอยอิสระนะจ๊ะไม่ต้องเขียนเหมือนก็ได้แต่ความหมายตรงความหมายเดียวกันเลยสื่อถึงอีดาวเคราะห์นี้แน่นอนนะครับอ่ะ ได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวคุณวิติต้องเรียกชื่อแล้วล่ะพวกเราน่ารักมากอยากให้มีส่วนร่วมทุกคนนะฮะเราจะมากระจายนะฮะกระจายการมีส่วนร่วมให้น้องๆทั่วทั้งห้องเลยนะนะครับน่ารักเหลือเกิน อ่าขออนุญาตเรียกชื่อได้ไหมลูกที่รักหนึ่งคนได้ไหมที่รักได้ไหมต้องได้แหละเออนะคะเป็นการเรียกโดยไม่ต้องดูใบรายชื่อเลยนะครับทุกโรงเรียนนะครับทุกสถานที่ที่ครูวิติเคยมีการไปติวไปการให้เทคนิคมาเนี่ยนะครับไม่เคยพลาดชื่อนี้มีแน่นอนทุกโรงเรียน ดูจากสายตาแล้วของพวกเราเนี่ยปิยมหาราชาลัยชายหรือหญิงมากกว่า หญิงบอกชายชายบอกหญิงนะ <laughs> นักเรียนหญิงค่ะที่ชื่อว่าน้องน้องฝนมีไหมลูกน้องฝนค่ะคนสวย ครูขาหนูเปลี่ยนชื่อแล้วเมื่อกี้อะเปลี่ยนอะไรเร็วขนาดนั้นคะ ฝน ไม่มีฝนต้องมีฟ้า ฟ้าคนสวยแล้วไอ้ ฟ้าอยู่ไหนลูกที่รัก ฟ้ากลับแล้วค่ะ ไปตามกลับมา ฟ้ามีไหมลูกฟ้าเขาเร็วขอนิดนึงฟ้าเร็วเดี๋ยวให้ของรางวัลอะฟ้า ไม่มี ไม่มีฟ้าต้องมีแดง เขียว น้ำเงินเหลืองแสดแดงใครชื่อในนี้เอามาให้หมดค่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรที่รักโลกพร้อมกันดีกว่าน้องทางบ้านรออยู่เนาะนะคะ